สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะมารีวิวเกี่ยวกับการเลือกซื้อประกันตัวแรกนะคะ ประกันตัวแรกที่นกจะแนะนำก็จะเป็นประกันสุขภาพที่คุ้มครองระยะยาวนะคะ ที่จ่ายเบี้ยแค่ 20 ปี แต่คุ้มครองยาวๆเลยจนถึง 99 ปีค่ะ เพราะเมื่อเวลาอายุมากขึ้น การจ่ายเบี้ยประกันก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเราทำตั้งแต่อายุยังน้อยๆ การจ่ายเบี้ยประกันก็จะน้อยด้วยค่ะ การเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลก็สามารถใช้ประกันเล่มนี้ดูแลเราได้เลยนะคะ และควรเลือกแผนที่มี OPD ด้วยนะคะ ดูแบบประกันดีๆนะคะ บางอันก็ได้แค่นอนโรงพยาบาลอย่างเดียวค่ะ เดินไปหาหมอตรวจ แต่คุณหมอไม่ได้สั่งให้นอนโรงพยาบาล ประกันก็ไม่ดูแลนะคะ ต้องเลือกแบบมี OPD ค่ะ OPD ก็คือหมอตรวจแต่ว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาล แต่ก็เบิกค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาประกันเล่มแรกของตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดี ก็สามารถทักมาหานกได้เลยนะคะ นกยินดีให้คำแนะนำและคำ